เป๊ก ธัญญ่า บอกต้องทำใจ น้องลียา โตเป็นสาวไฟเขียวให้มีตอนอายุ สิบเก้า ปรากฏการณ์ที่เป็นจริงและข้อความที่เป๊กและธัญญ่าแบ่งปันมีความจริงและอารมณ์ที่เป็นจริงอย่างชัดเจนเกี่ยวกับการเจรจาซึ่งลูกสาวที่เติบโตขึ้นมา แม้ว่ามันจะทำให้พ่อคุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยแต่เราอาจต้องยอมรับและปล่อยให้เด็กๆได้เป็นตามธรรมชาติลูกสาวของเราจะต้องเผชิญกับชีวิตได้อย่างเอิกเกริกและเราก็จะต้องเผชิญหน้ากับความจริงนี้ด้วยความรู้สึกของย่าเกี่ยวกับลี้ฟังและการสงสัยในการเป็นบ้านมือหนึ่งด้านต่างๆโดยที่พ่อคุณต้องดูแลและปล่อยให้ลูกสาวของเขาได้เติบโตอย่างเป็นธรรมชาติเมื่อเด็กๆเริ่มโตขึ้นมานั้นอาจจะเป็นทำให้เราห่วงใยแต่เราต้องให้พวกเขาได้ทำตัวเองอย่างเหมาะสม ดังนั้นการเป็นผู้ปกครองก็หมายถึงการให้ความรักและการเชื่อมั่นในความสามารถของลูกๆของเราและการยอมรับว่าพวกเขาอาจจะต้องผ่านการเรียนรู้และการเปลี่ยนแปลงที่ต้องเกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขาในที่สุด